คิดจะซื้อบ้านมือสองบ้านต่อจากเขาเนี่ยนะครับเรามีเทคนิคการดูอะไรบ้างนะครับที่นอกเหนือจากเรื่องทำเลราคามีหัวข้อที่ต้องดูเหล่านี้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับกับหัวข้อแรกนะครับนั่นก็คืออยากให้เช็คประวัติเจ้าของบ้านเก่าหลายๆคนอาจจะทำแต่ว่าอาจจะเช็คแค่ว่าเขาขายทำไมเขาทำอาชีพอะไรแต่ผมอยากจะให้เช็คเพิ่มสิ่งที่ผมจะถามจากคนขายอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าของบ้านเก่านิดนึงว่าเขาอยู่แล้วเขารุ่งเรืองหรือเปล่าถ้าเจ้าของบ้านเก่าอยู่แล้วรุ่งเรืองนะครับเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณอยู่แล้วคุณจะรุ่งเรืองนะอย่าเข้าใจผิดแต่ว่าการที่เจ้าของบ้านเก่าถ้าเขาอยู่แล้วเขารุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าดีสุขภาพแข็งแรงดีเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบ้านหลังนั้นคือมันจะเป็นตัวสะสมพลังงานดีอันเก่าๆไว้ให้เราเพราะอะไรครับเพราะบ้านนี้มีแต่ความเบิกบานมีความสุขคนอยู่ในบ้านเขาก็จะมีแต่พลังบวกพลังบวกเหล่านั้นมันก็สะสมตามบ้านนั่นเองอย่างที่ผมบอกครับว่าเจ้าของบ้านเก่าอยู่แล้วรวยไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่แล้วรวยนะครับเหมือนกันกับเจ้าของบ้านเก่าอยู่แล้วไม่รวยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่แล้วจนนะไม่เกี่ยวเพราะอะไรครับปัจจัยมันเยอะมากนะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยบ้านที่ทำให้เรารวยเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะเช่นบ้านเข้ากับดวงคนสองมันถูกยุคถูกสมัยนะครับหรือสามบ้านเนี้ยมันเอามาใช้ในธุรกิจในกิจการที่มันเหมาะสมกับบ้านเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่เจ้าของบ้านเก่าเขาอยู่แล้วเขารุ่งเรืองมันอาจจะเข้าเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายๆข้อเลยด้วยซ้ำแต่พอเรามาอยู่เองเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เข้าเกณฑ์อะไรเลยมันก็เลย drop ลงมันอาจจะไม่รุ่งเรืองแต่การเช็คข้อมูลตรงนี้นะครับสิ่งที่มันได้ประโยชน์ก็คือมันทำให้เราพอจะคาดเดาได้ว่าพลังงานในบ้านจะสะสมพลังงานบวกเอาไว้คำถามคือทำไมเราถึงต้องการบ้านที่มีพลังงานเก่าดีเหตุผลเพราะว่าหนึ่งเลยพลังงานเก่าที่มันสะสมอยู่ในตัวบ้านเนี่ยถ้าเราต้องเข้าไปอยู่เองเนี่ยมันก็มีผลกับเราในระยะแรกเริ่มจริงไหมกว่าที่พลังงานของเราจะเข้าไป blend in กว่าที่จะอะไรเงี้ยมันก็จะต้องรับพลังงานเก่าก่อนนั่นเองนะครับดังนั้นก็มีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าหรือถดถอยได้อย่างรวดเร็วในช่วงต้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ดีนะครับสองก็คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าพลังงานอ่าบางคนเขาจะใช้คำว่าเจ้าที่ <laughs> อาจจะเคยได้ยินนะนะความหมายของคำนี้นะครับมันตีความได้ในเชิงลี้ลับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้เรียกมันว่าเป็นสิ่งลี้ลับไม่ได้เรียกว่าเจ้าที่ก็อาจจะเรียกอย่างที่ผมเรียกก็คือเป็นพลังงานเนี่ยมันมันเสริมเรามันชอบเรามันดึงดูดเราเนี่ยนะครับอ่ะนี่นี่คือวิธีคิดแล้วกันนะครับนั่นแปลว่าพลังงานของบ้านเก่าหรือพลังงานที่ดีหรือไม่ดีของบ้านเนี้ยที่มันค้างอยู่ในบ้านเก่ามันส่งผลต่อคนที่เข้าไปอยู่ใหม่ได้ ถ้าสมมติเป็นพลังงานไม่ดีนะครับเราย้ายเข้าไปเราก็โชคร้ายไปด้วยในช่วงใหญ่ๆนะครับเขาก็จะอาจจะบอกว่านี่คือกรรมของเราที่เราต้องได้บ้านหลังนี้เนอะไหมแล้วบ้านหลังนี้ก็ส่งผลให้เราต้องเจอเรื่องอย่างนั้นเจอเรื่องอย่างนี้ดังนั้นมันก็เลยแปลว่ามันเป็นเรื่องของกรรมเก่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็เรียกพลังงานแบบนี้ว่าเป็นเรื่องของกรรมนั่นเองนะฮะเราก็ควรเลือกบ้านที่มีพลังงานดีหน่อยเพื่อที่เราจะได้เข้าไปและรับกรรมดีๆเนอะไหมเพื่อไม่ให้กรรมมันไม่ดีที่อาจจะเป็นของเราเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นเทคนิคนึงแล้วกันในการเลือกบ้านนั่นเองนะครับมันก็ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดนะแต่ว่าแน่นอนครับเจ้าของบ้านเก่าที่เขาอยู่แล้วรุ่งเรืองเขามีสุขภาพดีเขามีความแข็งแรงดีมีความเจริญก้าวหน้าดีนะครับย่อมมีพลังงานเก่าสะสมที่ดีกว่านั่นเองนะครับในทางกลับกันถ้าเจ้าของเก่ามีปัญหาสุขภาพบ้างมีความล้มละลายมีการหย่าร้างมีการแบบเสียชีวิตผิดปกติในบ้านมันก็จะมีพลังเศร้าเก็บอยู่ในบ้าน นะมันก็อาจจะเป็นพลังงานร้ายที่ส่งผลมาถึงคนที่มาอยู่คนใหม่ด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องเช็คเรื่องนี้เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานเรื่องแรกเลยนั่นเองนะครับผมนะบ้านที่มีคนเสียชีวิตไม่ควรเลือกเลยใช่ไหมครับไม่ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นบ้านที่มีคนเสียชีวิตก็เลือกได้เป็นบ้านที่ดีได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าแบบว่าผิดปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถูกฆาตกรรมหรือฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรเลือกผมว่าทุกคนไม่มีใครอยากได้บ้านอย่างนี้อยู่แล้วล่ะไม่จำเป็นต้องเป็นหลักฮวงจุ้ยหรอกเป็นหลักการใช้ชีวิตแน่นอนมันต้องมีพลังงานเก็บกดพลังงานเศร้าหมองพลังงานเลวร้ายวนเวียนอยู่จริงป่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องลี้ลับเสมอไปไม่ใช่เรื่องผีเรื่องวิญญาณอย่างเดียวแต่มันก็เป็นพลังงานที่ขมุกขมัวพลังงานอึดอัดข้อที่สองนะครับที่เราใช้ในการเช็คว่าบ้านนี้นะครับพลังงานเก่าดีหรือร้ายนะครับนั่นก็คือการให้ลองดูสภาพภายนอกบ้านดูคำว่าสภาพภายนอกก็คือผนังกระจกนะครับดูว่ามันทรุดโทรมผิดปกติหรือเปล่าแล้วกันนะครับอันนี้ให้ให้ข้อมูลไว้แล้วกันนะครับว่าบ้านหลุดจำนองส่วนใหญ่นะครับพลังงานไม่ดีทั้งนั้นเลยคือเวลาผมไปเช็คบ้านหลุดจำนองมันจะสภาพโทรมผิดปกติมากๆกำแพงแตกร้าวกระจกแตกทุกบานโหต้นไม้นี่เลื้อยเข้าบ้านไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยการที่บ้านมันโทรมจนผิดปกติขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องสะสมพลังงานของความทุกข์ความเครียดเอาไว้ของคนในบ้านจริงป่ะก่อนที่เขาจะต้องถูกยึดไปถูกจำนองไปมันก็เลยเป็นลักษณะของความเป็นพลังงานร้ายที่สะสมอยู่ในบ้านหลังนั้นต่างกับบ้านมือสองเขามักจะสดชื่นกว่าเยอะถึงแม้ว่าลูกบ้านจะไม่อยู่มาเป็นปีบ้านก็ยังดูไม่เก่าไม่แตกร้าวไม่โทรมเพราะว่าคนในบ้านดูพลังงานดีเพราะฉะนั้นสภาพภายนอกเป็นสิ่งที่เราดูก็รู้แล้วครับว่าเจ้าของเก่าเขาให้ความสำคัญกับการดูแลบ้านแค่ไหนนะครับบางดังนั้นบ้านที่สะอาดถึงแม้จะดูเก่านะแต่ดูแลดีมันก็มีการสะสมพลังงานที่ดีนะครับแต่ถ้าบ้านที่ทรุดโทรมรกร้างผนังแตกร้าวโอ้โหแบบน่ากลัวมากๆเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องเต็มไปด้วยความไม่ดีพลังงานเสื่อมการที่เราได้บ้านพลังงานร้ายสะสมเยอะๆไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะครับอ่ามันก็ต้องเคลียร์พลังงานเก่าเนาะมันก็มีวิธีทางหลักวิชาจีนนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ผมเห็นคนที่ซื้อบ้านหลุดจำนองบ้านเก่ามากๆเนี่ยมารีโนเวทขายเยอะแบบนี้โอเคนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทำได้คือใครที่ทำเป็นธุรกิจเนาะไม่ได้อยู่เองแล้วและเรารีโนเวทสมัยเอี่ยมอ่องเลยอย่างนี้นะครับทำได้นะครับไม่ผิดนะโอเคก็ถือว่าก็ถือว่าถูกต้องนะเพราะว่าเราได้เคลียร์พลังงานเก่าด้วยการสร้างใหม่ rebrand re renew ใหม่เลยจริงไหมนะครับหัวข้อที่สามเนี่ยเราจะมาเช็คกันที่พลังงานชี่พลังงานหมุนเวียนของบ้านตรงนี้ไม่มีวิธีเช็คครับยังไม่มีอุปกรณ์ใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการไหลเวียนของชี่เนี่ยเรายังคงต้องใช้ความรู้สึกนั่นเองนะครับรู้สึกยังไงนะครับความรู้สึกแบบไหนเป็นความรู้สึกที่มันบอกว่าเรากำลังได้บ้านหรือยืนอยู่ที่บ้านที่มีพลังงานดีนะครับผมว่าอยากให้คุณลองยืนแล้วคุณรู้สึกสบายใจมันเป็นประสาทสัมผัสที่หกของเราคือมนุษย์เรามีประสาทสัมผัสมากกว่าห้านะจริงๆแล้วไอ้เซนส์ของเราเนี่ยมันเชื่อถือได้มากกว่าสิ่งอื่นนะครับเพียงแต่ว่าพอมันมันหลักลอยคนก็จะไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดูงมงายเหมือนกันเวลาที่เราจะพูดว่าฉันเชื่อความรู้สึกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันน่าเชื่อถือมากนะครับแล้วว่ามนุษย์เรามีประสาทสัมผัสแบบนี้อยู่จริงๆนะครับมีการพิสูจน์วิจัยกันเยอะแยะมากมายดังนั้นการใช้ความรู้สึกเนี่ยสำคัญมากๆถ้าคุณไปยืนตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันสบายใจ มันร่มเย็นมันเป็นสุขเนี่ยให้ลองเชื่อดูนะครับสัญชาตญาณเอออย่าอย่าอย่าคิดว่าไร้สาระอย่างเดียวแล้วกันเป็น option หนึ่งแล้วกันเป็นคะแนนบวกเล็กๆที่เราเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ความรู้สึกมากเกินไปจนไม่มีหลักก็ไม่ดีอยู่ดีสุดท้ายมันก็ต้องสมดุลนั่นเองนะครับใช้ความรู้สึกกับเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องบ้านที่เรากำลังเลือกที่จะเอามาเป็นของเราเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณต้องมีการสื่อสารต้องมีการผูกพันคุณต้องมีการเชื่อมโยงบางอย่างอยู่แล้วกับสิ่งที่เรียกว่าบ้านเลยนะสิ่งที่มันกำลังจะมาอยู่กับคุณเป็นสิบปีจริงป่ะที่ดินก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านที่ดินก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความรู้สึกในการคุยกับเขานิดหน่อยนะครับคำว่าคุยไม่ใช่คุยแบบพูดนะแต่เป็นความรู้สึกในเชิงของการสื่อสารกับเขาอะนะว่าเป็นยังไงที่ดินนี้ดีไหมบางครั้งอาจจะคิดในใจแล้วลองจับสังเกตจับสัมผัสดูว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนถ้าเป็นความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจไม่ปลอดโปร่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าตัวคุณเนี่ยไปสัมผัสกับพลังงานชี่เป็นลบได้ส่วนถ้าเกิดกลับกันแล้วรู้สึกโล่งโปร่งสบายมีความรู้สึกอบอุ่นพอดีแบบนี้นะครับก็แปลว่าคุณไปสัมผัสกับพลังงานชี่ที่เป็นบวกของที่ดินตรงนั้นได้นะครับอ่าผมบอกเทคนิคให้นะเวลาที่เราจะสื่อสารพลังงานชี่นะครับเอาเป็นว่าสื่อสารกับพลังงานใดๆกับอะไรก็ตามก็แล้วกันนะเทคนิคหนึ่งที่คุณควรจะทำเวลาที่อยากจะสื่อสารอันนี้เหมือนมาสอนเรื่องลี้ลับเรื่องงมงายเลยเนาะแต่ว่าลองดูแล้วกันนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วกันนะ step แรกเลยตั้งใจที่จะเปิดรับเลยว่าความรู้สึกกับที่ดินตรงนี้กับบ้านหลังนี้ตั้งสมาธิตั้งใจเลยว่าขอเปิดรับความรู้สึกหน่อยว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับประเด็นก็คือถ้าคุณไม่ตั้งใจไม่มีไม่เปิดรับนะจิตใจว้าวุ่นมีความวิตกกังวลมันจะไม่เห็นมันจะไม่ได้ยินมันต้องผ่อนคลายระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีความตั้งใจแต่ไม่เกร็งนะครับผ่อนคลายระดับหนึ่งเปิดรับทุกสรรพสิ่งทุกสายทุกสัญลักษณ์ทุกสัญญาณที่จะมาบอกกับเรานะครับและให้เราใช้ความรู้สึกรับเลยนะครับอย่าเอาไปใช้จนงมงายจนเชื่อสุดท้ายความสมดุลหรือความพอดีคือสิ่งที่ยากที่สุดที่เราจะหาจุดตรงนั้นนะครับแต่ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรามันโดนหลอกได้ง่ายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยโดนหลอกได้ง่ายที่สุดแล้วรูปแค่ทำให้สวยมันก็โดนหลอกได้แล้วจริงไหมรสชาติกลิ่นเสียงเนี่ยโดนหลอกได้ง่ายมากนะแต่ความรู้สึกเนี่ยโดนหลอกได้ยากที่สุดนะครับโดนหลอกยากมากๆเพียงแต่ว่ามันก็รู้สึกกลับกันก็จับต้องยากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องใช้สองอย่างนี้มามา balance กันด้วยนั่นเองนะครับมาดูข้อที่สี่กันนะครับก็คือเช็คที่ฮวงจุ้ยกันหน่อยนะครับฮวงจุ้ยดูอะไรบ้างนะครับสำหรับบ้านมือสองนะหนึ่งก็คือให้ดูที่ประตูบ้านก่อนไม่ควรตรงกับบันไดหรือว่าเปิดไปเจอเสาใหญ่ๆหรือเปิดไปเจอห้องน้ำนะครับสามอย่างนี้นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลยรวมไปจนถึงจากประตูบ้านหันออกด้วยนะหันออกไปส่วนของนอกบ้านเนี่ยเจอเสาใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เอาบ้านไหนก็ตามที่เปิดมาเจอพวกนี้นะครับมักจะมีแต่เรื่องพลังงานจะไม่ค่อยดีหรอกไม่ว่าจะเปิดเข้าเจอหรือเปิดออกมาเจอก็ตามนะครับอ่ะจุดที่สองก็คือดูห้องนอนหน่อยควรจะโปร่งไม่มืดไม่อับเพดานไม่เตี้ยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของหัวเตียงเนี่ยไม่ควรอยู่ชิดกับห้องน้ำถ้าเข้าไปในห้องนอนแล้วโหรู้สึกมืดอับรู้สึกแบบไม่โปร่งแล้วกันมันอาจจะไม่ใช่มืดกลิ่นอับตีกระแทกหน้าเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงบ้านมือสองแบบที่พร้อมเข้าอะนะไม่ใช่แบบบ้านมือสองที่ต้องมา renovate นะจุดที่สามครับคือครัวนะครับก็คือควรต้องสะอาดไม่ชื้นนะครับแล้วก็ไม่ตรงกับห้องนอนห้องน้ำใดๆห้องครัวที่อับเนี่ยไม่ดีหลายเรื่องนะครับสุขภาพ ความรักความสัมพันธ์คนในบ้านมักมีปัญหาเนาะแล้วก็ยังเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาสามจุดหลักๆนี้ก่อนที่เราต้องเช็คนะครับสามตำแหน่งนี้ไม่ควรอับไม่ควรไม่ควรชื้นนะสำคัญมากๆถ้าสามจุดนี้ไม่มีนะครับก็เข้าเกณฑ์ว่ามีโอกาสที่จะมีพลังงานบวกในบ้านได้ดีนะครับห้องครัวบางบ้านที่เข้าไปแล้วอับเลยนะครับทั้งๆที่แบบว่าไม่มีคนอยู่มาสักสามเดือนหกเดือนปีนึงแต่ยังอับค้างอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ดีเปิดไปเจอเครื่องซักผ้าดีไหมครับคำตอบคือไม่ดีครับแต่ว่าไม่ได้เข้าเกณฑ์ไม่ได้ผิดอะไรมันก็แค่ย้ายเครื่องซักผ้าได้ใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะถ้าเราเอารูปแฟนที่เสียแล้วแต่ถ่ายคู่กันเป็นอะไรไหมคะไม่ค่อยมงคลนะครับมันไม่เป็นอะไรหรอกครับคือเขาว่าไม่เป็นอะไรก็คือมันไม่ได้จะทำให้เราดวงตกไปด้วยแย่ไปด้วยอะไรแต่มันไม่เป็นมงคลเขาว่ามงคลในทางจีนก็คือเวลาเราเห็นแล้วเราเศร้าเราคิดถึงเราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านที่ดีมันก็ไม่ควรจะมีของที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์งั้นกลับมาบ้านแล้วมันก็จะดึงดูดให้เรารู้สึกเป็นไงเศร้าสร้อยหงอยๆนะครับดึงดูดความวิตกความคิดถึงมาอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยเห็นภาพเหล่านั้นแล้วมันทำให้รู้สึกเศร้าคิดถึงกังวลวิตกก็ถือว่าเป็นความอัปมงคลทั้งสิ้นในทางวิชาฮวงจุ้ยสังเกตไหมครับว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเขาพยายามจะให้ตั้งของที่เห็นแล้วรู้สึก lively มีความสุขกระปรี้กระเปร่ามีพลังงานมีพลังใจของที่เราจะเอามาประดับบ้านที่เราเห็นทุกวันมันก็ควรจะเป็นของที่เห็นแล้วทำให้ชีวิตเรา lively เบิกบานมีความสุขมากกว่าที่จะเป็นของที่เห็นแล้วเศร้านะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นแล้วเห็นภาพของคนที่จากไปแล้วมีกำลังใจเช่นคุณพ่อแบบเนี้ยมีกำลังใจไหมว่าโอ้เขาขยันเขาทุ่มเทเขาทำเพื่อเราเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคมันก็เป็นภาพมงคลนะครับในทางกลับกันถ้าเห็นแล้วเศร้าเหงาเงี้ยมันก็กลายเป็นภาพที่อัปมงคลเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นกำลังใจก็ตั้งได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดเขาเป็นพลังเศร้าผมเชียร์ว่าให้เก็บไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้เอาภาพคนที่เรารักมาทำได้นะครับแต่ว่าลองดูอารมณ์ลองดูความต้องการก่อนความสมดุลนี่คือ the best นะครับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับมักจะมีความสมดุลในหลายๆด้านนะเขาว่าความสมดุลก็คือแน่นอนครับเขาต้องมีทุกอย่างที่พร้อมนั่นเองคนจะรวยมากๆคนจะสำเร็จมีความสุขมากๆต้องมีทุกอย่างที่พร้อมเพราะทุกอย่างไม่ใช่เงินนะหมายถึงทุกอย่างที่พร้อมที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเป้าหมายชีวิตของของเรานะครับเช่นต้องมีสุขภาพแข็งแรงในเบื้องต้นเลยถ้าคนอ่อนแอนี่ยากมากที่ success เราไม่เคยเห็นคน success อ่อนแอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทุกด้านให้สมดุลนะครับอ่าอย่าหนักหรือเบาด้านใดด้านหนึ่งเกินไปบางคนโหมงานหนักลืมดูแลสุขภาพรู้ตัวอีกทีคือป่วยเข้าโรงพยาบาลยังไม่ทันได้เห็นความสำเร็จเลยไปซะแล้วอย่างนี้ก็มีนะครับเกี่ยวกับครัวเปิดด้วยไหมคะครัวเปิดครัวปิดไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ไม่อับเนาะอาจารย์คะรวมถึงเสาหน้าบ้านด้วยเหรอคะที่ไม่ใหญ่ค่ะเสาหน้าบ้านที่ไม่ใหญ่ก็อุปสรรคเล็กเสาหน้าบ้านที่ใหญ่ก็อุปสรรคใหญ่นะครับถ้าขวางบ้านขวางประตูนะถ้าอยู่เฉียงเฉียงเยื้องๆไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงกับประตูเลยอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ดีห้องครัวอยู่หน้าหน้าบ้านดีไหมไม่ได้มีไม่ได้มีข้อห้ามนะครับห้องครัวอยู่หน้าบ้านได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือไม่ควรมีกลิ่นมีลมมีควันอะไรเข้าบ้านนะครับกลิ่นควันบางบ้านครัวอยู่หน้าบ้านแต่ว่าดันไปอยู่ทิศใต้ลมเวลาคุณผัดกับข้าวอย่างนี้ทีลมก็พัดเข้าบ้านใช่ไหมครับอ่าบ้านก็เหนียวเหนอะไปหมดอย่างเงี้ยอันนี้ร้ายกาจมากเป็นฮวงจุ้ยที่เลวร้ายมากแต่ถ้าอยู่หน้าบ้านแล้วเราป้องกันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอืมเปิดคาเฟ่แล้วเตาอบอยู่กลางบ้านเลยค่ะคือเขาไม่ให้เอาไฟไว้กลางบ้านนะครับแต่เตาอบเนี่ยเป็นเตาอบแบบไหนก็ไปดูหน่อย ถ้าเป็นเตาอบที่แบบไฟช็อตได้ระเบิดได้ไหม้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรไว้กลางบ้าน แต่ถ้าเป็นเตาอบไฟฟ้าปลอดภัย safety ดีเป็นคาเฟ่เปิดตั้งไว้กลางบ้านก็ตั้งไปดีออกกลิ่นจะได้กระจายไปทั้งร้านคนอยู่ตรงไหนก็ได้กลิ่นหอมของเตาอบใช่ไหมก็จะได้มีโอกาสการขายมากขึ้นนะครับจริงๆร้านค้าเรามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป๊ะนะครับสิ่งสำคัญคือใช้งานสะดวกอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าโดยเฉพาะโรงงานนะถ้ามัวแต่จัดฮวงจุ้ยให้ถูกต้องตามหลักเนี่ยบางทีมันตั้งโรงงานไม่ได้เลยนะเพราะเช่นกำแพงนี้ห้ามเคลื่อนไหวแต่ว่ามีเครื่องจักรทำยังไงย้ายไปอีกกำแพงนึงย้ายไม่ได้อีกกำแพงนึงเคลื่อนไหวดีแต่ดันมีห้องน้ำมีโอ้โหบางทีถ้าเราเอาตามหลักฮวงจุ้ยเป๊ะเนี่ยมันก็ไม่สามารถตั้งโรงงานได้ในความเป็นจริงนะครับแล้วโรงงานที่ success รุ่งเรืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ดูฮวงจุ้ยแบบนั้นจริงๆฮวงจุ้ยดูเป็นรองนะครับคำว่าเป็นรองก็คือว่าเราเราใช้งานเป็นหลักก่อนหลังจากนั้นเอาฮวงจุ้ยมาปรับจัดให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายนะสำหรับการเช็คบ้านมือสองนะว่าพลังงานดีหรือร้ายนะครับนั่นก็คือให้เช็คเรื่องของบรรยากาศรอบๆบ้านนิดนึงนะครับก็คือเช็คเรื่องเพื่อนบ้านนิดนึงบ้านของเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งหรือด้านหลังด้านหน้าด้วยนะเป็นยังไงบ้างข้าวของที่เขาวางในบ้านเรียบร้อยดีไหมบ้านเป็นมิตรไหมปิดกั้นมืดทึบเลยไหมนะสมมติเราไปเจอบ้านเพื่อนบ้านนะโอ้โหทำกำแพงสูงปิดทึบไม่สุงสิงกับใครบ้านอย่างนั้นอ่ะไม่น่าไปเลือกเพราะอะไรครับมันเป็นพลังงานซ่อนเร้นนะครับคือพลังงานที่เราคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงแต่ส่งผลต่อคนที่อยู่บ้านรอบๆได้นะครับหรือไปแล้วเจอเขาโอ้โหทะเลาะกันหน้าดุกันมาเลยอะไรเงี้ยก็ให้ระมัดระวังคุณรู้อยู่แล้วเพื่อนบ้านนี่สำคัญใช่ไหมเพียงแต่ว่าบางครั้งเราไม่รู้จะเช็คยังไงนะครับดังนั้นเทคนิคการเช็คง่ายๆเลยก็คือเช็คจากความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเพื่อนบ้านแล้วก็เช็คจากการทำกำแพงประตูก็ได้ครับปิดทึบปิดกั้นแค่ไหนนะครับบ้านที่เขาปิดทึบปิดกั้นหนักๆเลยเนี่ยก็แปลว่าเขาไม่อยากสุงสิงกับใครอะไรแบบนี้บางทีก็พึ่งพากันลำบากนะครับแล้วก็เช็คหน่อยว่าบ้านของเพื่อนบ้านเป็นไงใหม่สะอาดดูแลดีไหมเขาก็มีแนวโน้มจะเป็นคนที่แบบมีพลังงานดีเช่นเดียวกันนะครับดูอะไรอีกนะครับดูว่าเขาตั้งอะไรแปลกๆไหมนะมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านหรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอกที่เจอแปลกๆเช่นแบบว่าบางคนเอารถเก่าๆสนิมเขอะเลยจอดไว้ในบ้านซึ่งน่ากลัวมากกว่าดูปลอดภัยดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องระวังระมัดระวังนิดนึงมันจะบ่งบอกถึงความผิดปกติของเพื่อนบ้านคนนั้นได้นะครับว่าเขามีอะไรแปลกๆอยู่ในในในใจอยู่ในหัวหรือเปล่าบางคนเนี่ยขยะกองเต็มอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้นะครับก็ให้เช็คหน่อยเรียกว่าเป็นเรื่องพลังซ่อนเร้นแล้วกันนะครับรวมถึงเรื่องเสียงด้วยนะพลังซ่อนเร้นเนี่ยเรานับไปถึงเสียงนะเช่นเสียงเครื่องบินบินผ่านดังสั่น อะไรอย่างเงี้ยมากๆไม่ดีรถไฟวิ่งผ่านหรือเสียงคนทะเลาะกันเสียงแบบไม่เป็นมงคลแล้วกันนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานเสียที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบางครั้งไปอย่าไปอย่าไปดูแต่บ้านแล้วกันฟังฟังบ้างได้ดมบ้าง หายใจลึกๆบ้างลองสังเกตรอบๆบ้านบ้างนะครับอาทำหลายๆอย่างนะครับอย่าทำแค่แค่เช็คบ้านเช็คราคาเช็คความชอบอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะเราต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้มีผลหลายๆคนเนี่ยซื้อบ้านไปแล้วผิดหวังอ่าช้ำใจเยอะเหมือนกันว่าแบบไม่น่าซื้อหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับกรณีบ้านชั้นเดียวตรงกับบ้านสองชั้นมีผลเสียไหมก็ไม่เสียนะครับยกเว้นว่าเขาสูงแบบเป็นตึกสูงบังหนักๆก็ร้ายสองชั้นกับชั้นเดียวมันยังสูสีนะครับแต่ถ้าแบบโหตรงข้ามบ้านเป็นตึกห้าชั้นเราบ้านชั้นเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วอับตันนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่บ้านเพื่อนมีที่ทิ้งขยะอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านเลยค่ะอันนี้ร้ายเลยล่ะนะทั้งกลิ่นทั้งทั้งภาพนะอย่างเงี้ยจะส่งผลค่อนข้างร้ายให้กับคนที่อยู่ในบ้านนั้นนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับ เทคนิคที่ผมแนะนำแล้วกันว่าไปเลือกดูบ้านมือสองนะ หรือบ้านมือหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ว่าบ้านมือหนึ่งบางทีรอบๆบ้านยังเป็นบ้านใหม่หมดเนาะ เราอาจจะยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับนะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านมือสองเนี่ยเราอาจจะเริ่มรอบๆบ้านอาจจะเริ่มมีเพื่อนบ้านแล้วสังเกตนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าบ้านมันจะอยู่กับเราจนตายเลยนะบ้านบางหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูหลายๆปัจจัยอย่าใช้แค่แบบเอ้ยความถูกความเหมาะสมอย่างเดียวนะครับ ลองดูปัจจัยเยอะๆหน่อยมันพวกนี้มันก็อาจจะส่งผลให้เราเป็นไงมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยนะ พลังงานที่เป็นบวกก็ย่อมส่งผลที่เป็นบวกนะครับ ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าบ้านเนี่ยเลือกเรามากกว่าเราเลือกบ้านนะในความเป็นจริง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปต่างๆออกมานำเสนออยู่เป็นระยะๆคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ ก็ฝากสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิชาฮวงจุ้ยได้ในนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนนะครับ สามารถแนะนำบอกต่อกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับผม สวัสดีครับ